แก่ไว้
สวัสดีครับผม
ว่าน้ำ
เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับผม นะเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิพา เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งวิธีการปลูกบักแตงโมครับนี่ บักแตงโมปลายฝนมาสั่นครับพี่น้อง อาศัยแต่น้ำหมอกได้บ้านนี่
เออ
ฝนก็ ค่อนข้างนะสิ เบาบางไปแน่ล่ะครับนี่นะมันอาจสิเบิดได้แล้วฝนเนาะ
ไอ้อยู่บ่คือที่ฝนตกใส่อยู่
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็พอได้ลิ้นในจักหน่อยครับนี่
เออพอได้ปลูกอยู่
นี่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  เพิ่นใส่มีดเอาเลยเด้อครับนี่
ตัวนี้มันเป็นของตะวันต้นกล้า
อืม
ขุนแผน เอฟ ยี่สิบแปด
ห่วย
นี่
บักแตงโมเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านตัวนี้
เออ
ว้าย
คิมสันเด็ดเนี่ยก็ปลูกไปแล้วของเกียร์ไต ปลูกไปก่อนแล้ว
เดี๋ยว
สองพัน
บาท อืม บาทนี้
สองยี่ห้อปะทะกันเลย
ลองเบิ่งว่าที่
เออลองเบิ่ง ตัวนี้มันเป็นตะวันต้นกล้าปลูกไปก่อนเนี่ยไปก่อนมันเป็นของเกียร์ไต คิมสันเรด
นี่วิธีปลูกครับผมนี่
เออ
ปลูกก็บ่ได้อันเพาะยากคือบักอื้อบักเฟียงเลยเนาะ อันนี้เอา
เลย
เอามีดมันมาปลูกเลยเด้อครับนี่
ตัวนี้ปลูกเลย
ปลูกเลยครับ
เอาดินชื้นๆปลูกเลย
ปลูกปลูกแล้วก็ประมาณสอง สามสี่มื้อพุ่นละ มันยังค่อยสิเกิดแม่นบ่
แอน
ประมาณสามสี่มื้อครับผม แต่ว่าอายุเพิ่นอยู่ก็ประมาณสองเดือนแม่นบ่ได้เก็บนี่
แอนหกสิบห้าวัน
โอ้หกสิบห้ามื้อครับผม ก็
ใส่ซีในคนนี้นี่ ไม่ได้ใส่น้อยใส่ซีเพื่อไว้
หลุมละสี่ในว่าซั่นพ่อใหญ่ตุแล้วว่า
เออใส่ซีในเพื่อไว้
เพื่อมันตายมันหยังนำนะครับ
เออมันก็เหลือสามมึงเพื่อ
คันถ้าปกติแล้วก็ใส่สองใส่สามเนี่ยก็โอเคครับแต่ว่า
พอดี
พ่อใหญ่ตุเราใส่สี่เลย
มาตรฐาน
เพื่อเพื่อไว้ว่าซั่น
เพื่อไว้ ว่าโมได้ใส่น้ำนี่
เอ่อ กระป๋องหนึ่งนี่จักร้อยก็
ของนี่ หกร้อยกว่าสี่ขีด สี่ขีดยังยังอยู่นี่รถคุณ
โอ้โอ้ แสดงว่า
ยังอยู่เลย
แสดงว่าเฮาซื้อกระป๋องหนึ่งก็
หกร้อยแปดสิบ
แสดงว่าน่าสิปลูกได้ประมาณสองไร่แม่นบ่
แม่น
โอ้อยู่นี่มัน ที่ประมาณสองไร่ครับผมนี่ สองไร่นี่น่าสิพอดีผมว่า
อืม
หกร้อยกว่าว่าซั่นโอ้กระป๋องหนึ่งห้อยคุ้มค่าอยู่เด้ครับนี่ ลงทุนหลักร้อยเนาะ
หกร้อย ว่าจะเอาเงินหมื่นจักสิได้บ่ได้ท่านพี่น้องเอ้ย
ลง ลงทุนหลักร้อยครับผม
จะเอาเงินหมื่นมาซั่นนะ
อันเดี๋ยวเด้อ
นี่
แต่เฉพาะซื้อมีดนี่ก็กระป๋องละหกร้อย
แม่นอีก
บัดนี้ ลงลงทุนเติมน้ำมันรถไถนาเดินตามก็ประมาณ ประมาณร้อยสองร้อยเลยนี่
สองร้อย
สองร้อยว่าซั่นครับ ว่าลงทุนหลักร้อยตัวนี้
ปุ๋ยหนึ่งอีกไก่แปดสอบใส่ไปว่านี่ แปดเก้าสอบสิบสอบไม่ล่ะ
อ่า
ใส่ขี้ไก่สิบสอบ
โอ้เจ้าห้องพื้นปุ๋ยขี้ไก่นำแม่นบ่นี่
แม่น
ปุ๋ยขี้ไก่นำ
เออขี้ไก่ว่าในห้องเพื่อนสิบสอบ
โอ้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่สิบสอบครับว่าซั่น
เออกระต่ายสูตรสิบห้าใส่อีก
โอ้มีอีก
เออ
ห่วย
ไอ้ที่ โม่น้ำหมอกเวทข้องเฮ็ดอันนั้นตีคู่บ่สูงหรอก ตีคู่ต่ำๆไว้ไปแปรไว้
อืม
อืม ให้มันเรียบกับพื้นนะ บ่ได้ตีคู่คืออันนั้น
มันมันหมื่นเด้อไป บักแตงโมครับผมบัดนี้
แตงโมครับ
ระวังระวังมันหมื่นแฮง
เหนียว
มันมันฝนเลียนใส่มันมันมันเลยเหนียวไหม
ดินเหนียวตัว แต่ว่าถ้างามคืองามโดดดินขึ้นนี่ มันนั่นปลูกยากแหนมติดมือกัน
เอา
ไปขี่ไปเลย
ทดทดลองเบิ่งให้ เอฟซีเฮาเบิ่งดู
ลองเบิ่ง อืม
มันเป็นตาได้เงินหมื่นนำเขาบ่นี่ พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณสองไร่ครับผมนี่
แม่น
ลอง
ลองลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเพราะว่าเพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็ปลูกบักอึไปครับนี่
ดินพอดินขึ้นมันงาม
แต่ว่าเพิ่นได้ เก็บเรียบร้อยบักอึนี่ บัดนี้สิลงบักแตงโมเบิ่ง บักแตงโมปลายฝนเนาะ
แม่นใส่น้ำหมอก
อาศัยแต่น้ำหมอกได้ครับนี่
อาศัยน้ำหมอกว่าซั่น
เอ่ออาศัยน้ำหมอก
แต่ว่าตีคู่ต่ำๆไปที่
เฮ็ด อันเฮ็ดคู่นี่จะเฮ็ดสูงเด้อว่าซั่นสูตรของพ่อใหญ่ตุแล้วว่า
เออเพราะอาศัยน้ำหมอกเด้
เฮ็ดคู่ต่ำๆไว้แล้วว่า บ่ต้องเฮ็ดสูงแล้วว่า
มันบ่ อืมเฮาบ่ได้ใส่น้ำ
คันแม่นว่า
ใส่น้ำก็ได้คือกันแต่ว่ายามจุกจ้าหาแดนมา
คันแม่นว่าใช้รถไถนาเดินตามก็เฮาไถไปคลองเดียวเลยเนาะ
เออ
เฮาไถไปคลองเดียวเลยครับนี่
ไอ้ห้องเดียวก็ขาดมากสินะ
โอ้
เอาขาดแก่มากสิ
นี่ครับ วิ
ปลูกโลด
วิธีการปลูกบักแตงโม สูตรของพ่อใหญ่ตุครับนี่เมืองอุบลครับผม สูตรเมืองอุบล
ข้าวที่ปูที่ปูแตงโมที่ปูที่ปูเฮ็ดสูตรเก่าๆดั้งเดิมมาซั่น้
โอ สูตรโบราณตัวนี้
สูตรโบราณ
สูตรโบราณครับผม
สูตรโบราณแตงโมสูตรโบราณคือ เอาเบิ่งซั่น
วิธีปลูกก็ง่ายๆครับ เอฟ ซี อยากทดลองเบิ่งก็ลองได้ครับผม ลงทุนก็บ่หลายครับ
แม่น
ลงทุนบ่หลาย
ปลูกพอได้กินว่าซั่น ลองเบิ่งว่าซั่น อืม
โอ้ยคุ้มค่าอยู่เด้อครับนี่กระปุก กระปุกหนึ่งก็แค่หกร้อยเนาะ ก็ได้ตั้งว่าสองไร่พุ่นฝั่งนี้จะปลูกแล้วบ่
ย่าง
ห่วย
ว่านี่มันหยอดน้ำปลูก
โอ้
ฝนตกมาพอดีนี่หว่า
โอ้ถ้าฝนบ่ตกนี่เราหยอดน้ำก่อนแม่นบ่
แม่น
โอ้ถ้าฝนบ่ตกนี่ต้องหยอดน้ำก่อนนะครับพี่น้อง
อือหยอดซะก่อนจึงปลูก
หยอดน้ำก่อนจั่งค่อยปลูก เดี๋ยวมันสิบ่เกิดแม่นบ่
แม่นมันแห้งไว้
โอ้มันแห้งโพด พ่อใหญ่ตู่เลาว่ามันแห้งโพดว่าซั่น ต้อง
ถ้าทรายถ้าทรายให้หน้านั่นเกี่ยวเขารอออกมันแม่นอยู่
ถ้าแม่นปลูกในทุ่งนานี่แฮ่งสิดีเลยแม่นบ่
แม่นดินทราย
โอ้
ที่สิชื้นตลอด อันนี้มันเป็นมวลดินทราย เป็นดินเหนียว
โอ้ได้การได้การครับพี่น้องได้การอยู่
เป็นดินเหนียว
ได้การอยู่
น้ำแห้งแห้งปั๊บแข็งเกเรไปจักพี่น้องเลย
เออแม่นแม่นคือคือคือสิทรงทรงๆนั่นล่ะผมว่านี่
<laughs> เสื้อเป็นโม่อยู่จะเดินได้อยู่บ่ ต้องลองเบิ่ง้
โอ
แต่บนท่าเขาน้ำยังใส่โดด
น้ำสูบใส่เลยเนาะ
เออ มันท่ากับนิดน้ำโทษเนี้ย งามบาด ลอยลงทุกคน
อ่ะใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ